สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่สวนของคุณโรจน์นะฮะตอนนี้ผมอยู่กับคุณโรจน์ตรงนี้ครับสวัสดีครับคุณโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่กบครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ
ก็ ครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ฝนตกนะฮะตกชุกมากๆเลยนะผมว่าหลายๆท่านนะมีปัญหานะแล้วก็คุณโรจน์ครับในสิ่งที่ตอนนี้ในบรรยากาศของที่สวนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่ง
ก็ ครับพี่กบ ก็จากที่เราทำตามงานวิจัยดร.สุมิตานะครับมีการหว่านยิบซ้ำ ถ้าหลังจากตัดลูกแล้วทุกครั้งที่มีการแตกใบอ่อนเราจะหว่านยิบซ้ำ ก็สภาพสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะครับ พี่กบมันอย่างนี้เนาะผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับมันมี2แนวทางแก้ไขนะพี่กบครับ
ครับ
ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เนาะคือเรื่องเชื้อรานะครับจะลงเราเนาะราฟิทอเรียม กับ ที่เป็นราสนิมเนาะ สมมุติว่าเราสวนเรามีราสนิมนะครับเพื่อนๆผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้จุลธาตุอาหารพืชเฮกซาโคนาโซลนะครับ จะกำจัดโรคราสนิมได้นะราประเภทนี้นะฮะราสนิมแบบนี้ใช้เฮกซาโคนาโซลได้ฮะ ราสนิมราอะไรเงี้ยใช้เฮกซาโคนาโซลจะช่วยกำจัดได้ ใช้จุลธาตุอาหารพืชเฮกซาโคนาโซลนะครับสำหรับคนที่เป็นราสนิมสำหรับคนที่เป็นราฟิทอเรียมอาการนี้นะครับพี่กบอาการนี้อาการยอดแห้งอย่างนี้เนาะอาการยอดแห้งอย่างเงี้ยพี่กบเงี้ย ยอดแห้งอย่างเงี้ยเรียกราฟิทอเรียมเนาะเพื่อนๆสังเกตไหมครับด้านบนผมจะไม่เป็นเลยนะจะเป็นด้านล่างเพราะว่ามันอยู่ต่ำเนาะอยู่ต่ำแล้วก็แสงแดดมันถึงช้ากว่าเขาอะอาจจะเป็นราสนิมฟิทอเรียมบ้างนะครับ ถ้าใครเป็นไอ้พวกราฟิทอเรียมเนาะพี่กบครับอย่างเงี้ยพี่กบดูนะพี่กบเห็นไหมไอ้เนี่ยมันเคยเป็นราฟิทอเรียมแล้วหายเนาะ
อื
แล้วหายนะแห้งๆเงี้ยเพื่อนๆครับเพื่อนๆน่าจะเป็นกันบ้างนะฮะแล้วหายเนี่ย
ม ครับ
คือผมใช้จุลธาตุอาหารพืชแล้วก็คาร์เบนดาซิมนะครับสำหรับราฟิทอเรียมเนาะ สำหรับราสนิมอ่ะใช้จุลธาตุอาหารพืชแล้วก็เฮกซาโคนาโซลนะครับ
อืม อืม
ก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
ใบของเพื่อนๆก็จะสวยอย่างพี่กบลองดูนะใบก็จะสวยเงี้ยเพื่อนๆสังเกตนะครับของผมจะมีอาจจะต่ำอาจจะเป็นบ้างเนาะเพราะได้แสงแดดไม่ถึงฮะ ผมปลูกระยะ ตรงนี้8 คูณ 7 เมตรครับเพื่อนๆอาจจะถี่ไปหน่อยครับ แต่ก็ไม่มีเรื่องเชื้อรานะแต่เรื่องไฟทอปธอร่าจะไม่เป็นเลยนะครับพี่กบ
ครับ ครับ
ไม่เป็นเรื่องไฟทอปธอร่านะ พี่กบลองเดินดูนะ
อย่าง ตอนนี้คุณโรจน์ครับในส่วนที่
พี่กบดูใบ
แดดน้อยฝนตกชุกมากเนี่ย ก็เรื่องของการสะสมอาหารก็มีหลายๆท่าน
ครับ
อาจจะมี พูดถึงกันว่าช่วงนี้นะเดี๋ยวมันสะสมแป้งน้ำตาลมากเกินไป
โหกลัวต้นเน่า
ใช่
ครับพี่กบคืออย่างนี้พี่กบดูในร่มเนาะพี่กบร้อน
ครับ
คืออย่างนี้ครับ เพื่อนๆครับผมแนวคิดผมกับพี่กบเนาะแล้วผมที่ผมทำมาเนี่ยต้นผมยังไม่มีปัญหานะผมคิดอย่างนี้ครับผมจะใช้จุลธาตุอาหารพืช ปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยเหลวก็ได้นะฮะถ้าเป็นปุ๋ยเหลวสูตร5 25 30ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ใช้จุลธาตุอาหารพืช
อืม
ปุ๋ยเกตสูตร6 30 30 หรือว่า6 32 32ตัวกลางตัวหลังสูงครับเพื่อนๆใช้ตามนี้เลยเนาะเนี่ยใบก็จะสวยสมบูรณ์ใหญ่อย่างเงี้ยครับพี่กบเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ประมาณกลางเดือนพี่กบเราจะโฉบสารกันแล้วกลางเดือนเนี้ย
ตัวหลังสูง อืม ครับ
ไอ้กลางเดือนกันยาครับประมาณเนี้ย เนี่ยน่าจะได้โฉบสารฮะ คือเพื่อนๆครับผมมีแนวคิดอย่างนี้นะครับว่าสมมุติว่าเพื่อนๆครับเราเตรียมหมูเตรียมไก่เตรียมผักเตรียมข้าวไว้เลยนะครับเพื่อนๆเรารอเตาแก๊สอย่างเดียวก็คือแสงแดด
อืม พลังงาน
ถ้าเราได้แสงแดดปุ๊บเราสะสมอาหารไว้เขาก็จะมีอาหารที่จะปรุงเก็บ ตุนไว้เพื่อการออกดอก
พร้อมเลย พร้อมเลย
ใช่ครับพี่กบ
แต่ถ้าไม่เตรียม เวลาต้องการปรุงก็ต้องไปหา
ใช่ ผมกลัวว่าปีนี้แสงแดดน้อยพี่กบครับ
อืม
ถ้าจังหวะที่แสงแดดน้อยเราไม่สะสมอาหารช่วย
อืม
ผมกลัวปีนี้ออกดอกไม่ดีครับเหมือนปีที่ผ่านมา
อ๋อ
ออกดอกไม่ดีของผม คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆต้นนึงเนี่ยออกไม่ทั่วทุกกิ่ง
อืม
หรือว่า ในสวนเรามี100ต้นอาจจะออกแค่85ต้นอีก15ต้นออกไม่ดีครับพี่กบผมก็เลย
อืม
อยากจะให้เพื่อนๆสะสมเลยเนาะไม่ต้องกังวลครับ
ครับบางคนเขากลัวกลัวโรคกลัวอะไรเงี้ย
เพื่อนๆพี่กบลองเดินดูนะ
ครับของเราเราแก้ยังไงฮะเราป้องกันไว้แล้วใช่ไหมฮะ
ของเราทำตามแบบที่บอกนะเพื่อนๆครับในตัวจุลธาตุกับอาหารพืชเนี่ยฉีดต่อเนื่องเพื่อนๆลองสังเกตดูจะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราเลยนะครับเฉพาะทางลำต้นนะ
ครับ
โคนเน่ารากเน่าไฟทอปธอร่าราสีชมพูเนี่ยจะเบามากๆเลยนะไม่ค่อยเป็นขอให้พ่นโดนกิ่งโดนลำต้นดูแล้วกัน เพื่อนๆคำตอบเนี่ยเพื่อนๆมีอยู่ในใจแล้วสำหรับที่ใช้ผลิตภัณฑ์เรานะครับ แล้วก็
อืม
<coughs> เราจะมีการใส่ยิปซัมอย่างที่ผมพูดอะใส่ทุกครั้งที่มีการแตกใบอ่อน
ครับ
โรคก็จะไม่มีครับแม้กระทั่งฟิวทาเรียมอะไรเงี้ยนะเนี่ยเพื่อนๆที่กบพวกเนี้ยเคยเป็นฟิวทาเรียมมาก่อนเนี่ย
ครับ
มันอยู่กิ่งต่ำสุดเลยนะมันจะเป็นบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่พอเราที่ผมว่าถ้าฟิวทาเรียมผมจะใช้
ครับ
คาร์เบนาซิมจุลธาตุอาหารพืชฉีดรวมกันแล้วก็จะหายครับแต่ถ้าเป็นราสนิมแบบเนี้ยพี่กบเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยผมเนี่ยแบบเนี้ยเนาะเนี่ยที่มือผมจับเนี่ย
อืม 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 ครับ
ผมก็จะใช้ เฮกซาโคนาโซนแล้วก็จุลธาตุอาหารพืชหรือว่าจะใช้ copper ก็ได้ครับพวกราสนิมนะ
อืม
copper ก็ได้ครับ แต่ผมเป็นบางกิ่งอย่างเงี้ยพี่กบแต่ทั่วๆไปยังไม่เป็นนะผมจะให้ดูผมจะเลือกที่ว่าเป็นให้ดูนะครับเดี๋ยวจะว่าผมไม่เป็นเลยนะ
ครับ ครับ
ผมก็มีเป็นฮะ แต่ส่วนมากมันจะไม่เป็นนะพี่กบดูใบอ่อนมาละใบอ่อนมาจะโฉบสารได้ละ
คุณโรจน์จะโชว์ประมาณช่วงไหนครับ
ผมว่าผมเล็งไว้ประมาณ15กันยาเนี่ยครับพี่กบ
อ๋อ
15กันยา ฮะก็เนี่ยฮะใบอ่อนกำลังมาพร้อมกันนะสไตล์เราพี่กบสังเกตไหมออกใบอ่อนพร้อมกันทุกต้นเลย
ครับ อืม ครับ
เหมือนกันครับพี่กบ ทุกปีทุกปีเราทำแบบนี้เนาะ แล้วก็ปีนี้นะครับพี่กบเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับสำหรับใครที่โฉบสารแล้วฝนปลายปีมาเยอะมามากเนาะใบอ่อนทะลุเนี่ย
ครับ
เรามียาเบรกใบนะครับทำให้ออกดอกดีนะครับ และอีกเรื่องครับคนที่ใช้จุลธาตุอาหารพืชเราเคยสังเกตไหมครับผมจะแถมซองดำๆไป2ซอง
อืม
อีกซองนึงเป็นสาหร่ายทะเลอีกซองนึงเร่งเพื่อการออกดอกเลยนะครับ
ใช่มี
คุณ
มีไปเมื่อก่อนมีอยู่สองตอนเนี้ยมีไปสามคนละตัวกันเลยนะ
ครับ คนละตัวครับไม่เหมือนกันนะคนละตัวแล้วสังเกตดูจะออกดอกง่าย
เออ ครับ
ราคาเท่าเดิมนะครับแต่ว่าคุณภาพมากขึ้น
อืม
คนอื่นตอนนี้เขามีแต่ จะขาย กันแพงๆเนาะเราชาวสวนนะครับผมกับพี่กบไม่ใช่พ่อค้าครับราคาเดิมฮะ
ครับ ราคาเดิม
แล้วเพื่อนๆสังเกตนะใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วเนี่ยต้นเป็นยังไงคอมเมนต์
อืม
บอกกันมาบ้างนะครับเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะคิดว่าเราสองคนหลอกนะครับเราไม่มีเจตนาอื่นนอกจากให้ช่วยประหยัดต้นทุนครับ
คุณ ครับ วันที่11เดือนกันยาเรามีนัดที่จังหวัดตราด
อ๋อครับคุณปืนเนาะ
ครับ
คุณปืนให้โอกาสเรานะฮะไปเยี่ยมชม เพื่อนๆเราเนาะที่มาพบปะเยี่ยมชม
ครับ
พบปะพูดคุยกันนะครับสำหรับวันที่11เนาะ
ครับ
ช่วงเย็นครับนะ
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นเดี๋ยวคุณปืนจะมีของ รางวัลแจกด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราไปแล้วเราก็อยากมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนๆเราครับ
ครับก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวจังหวัดตราดที่ติดตามคุณโรจน์นะฮะก็เดี๋ยวไปพบกันที่นั่น
นะ ครับที่ร้านสุนิสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ร้านสุนิสาการเกษตรนะร้านคุณปืนฮะ
ใช่ครับ อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
พี่กบดูนะผมอยากให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะ
มีโรคไหมนะฮะ
ไม่มีโรคมีอะไรนะพี่กบดูเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ
ทุกต้นพี่กบนะดูทุกต้นฮะ เพื่อนๆก็สนใจจะมาดูก็มาดูได้ครับแต่ว่าผมก็ไม่มีอะไรจะให้จะคุยนะแต่อยากจะยืนยันครับว่ามันไม่มีโรคจริงๆฮะแต่ปีนี้จะทำเตียนหน่อยนะผมรกทุกปีครับ
ครับอ๋อ ครับ ครับ
แล้วเนี่ยรากเนี่ยตอนนี้กิ่งน้อยนะผมกิ่งน้อยดูไส้เดือนพี่กบขี้ไส้เดือนเพียบเลยเนี่ยมันไม่มีโรคมีอะไรครับพี่กบฮะ
อืม อืม อืม
ทุกต้นพี่กบลองพาเพื่อนๆดูสีใบเงางามฮะพี่กบลองดูให้หน่อย
ครับโอ้โฮเนี่ยใบเสมอมาก
ฮะ สีใบเงาดำมันนะครับ เนี่ยประมาณนี้เราทำมันประมาณนี้พี่กบเนาะ
อืม
เราไม่ได้เพิ่มอะไรครับ เนี่ยพี่กบสังเกตไหมข้างบนสวยหมดมีกิ่งเนี้ยมันต่ำพี่กบเนี่ย
ครับเออ
แล้วก็มีเนี่ยมีฟิทอเรียมบ้างเนาะเนี่ยแล้วมันก็หายแล้วพี่กบหายแล้วเงี้ยฮะพี่กบ
ครับ อืม
คือกิ่งเนี้ยมัน
กิ่งล่าง
จะใช้ไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อากิ่งล่าง
ลองดูฮะคือผมให้เพื่อนๆดูแล้วครับไม่มีอะไรปกปิดสำหรับคนที่ไม่ได้มาเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับของเราฮะ
แล้วต้นที่มีปัญหาเมื่อปีแรกที่ทำคลิปนะครับต้นนี้ก็ยังโอ้โฮ
มองไม่รู้แล้วครับพี่กบ
ครับไม่รู้เลยนั่น
มองไม่รู้
โอ้โฮงามเนี่ย
ต้นนู้นนะพี่กบถัดจากต้นนี้ไปนะ
นู้นต้นนู้นต้นนู้น อาเนี่ยต้นนู้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆครับเดี๋ยวช่วงท้ายนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นที่มีปัญหานะครับ
ต้นนี้เคยจะตายครับพี่กบ
เนี่ย ตอนเนี้ย สมบูรณ์มากๆเลย
บูแล้วครับมองไม่รู้แล้วครับพี่กบ
ครับ
หายหมดพี่กบมันไม่รู้จะเพื่อนๆลองมาเดินดูได้เลยเนาะผมเองผมอยากให้ ไม่มาดูของผมก็ไม่เป็นไรนะแต่อยากให้ใช้แนวทางดร.สุมิตานะครับอย่างนี้นะครับพี่กบเพื่อนๆทุกครั้งที่มีการแตกใบอ่อนระยะนี้นะพี่กบเนาะระยะนี้ พี่กบพอแตกใบอ่อนระยะนี้เพื่อนๆใส่ยิบซ้ำเลยต้นละสักครึ่งกิโลก็พอนะคือหน้านี้ต้นใหญ่กี่ปีก็แล้วแต่ใส่สักครึ่งกิโลพอแต่ช่วงเป็นดอกนะมะเขือพวงเล็ก
อืม ครับ อืม
ไข่นกกระทาผล80วันอันนี้เราต้องใส่มากหน่อยนะครับ
ครับ
ไซส์ผมก็ใส่สักโลนึงนะเพราะเราเคยใส่มาแล้วไม่ต้องใส่เยอะแล้วปีที่แล้วผมใส่2โลแต่เราผ่านการใส่มาแล้วเนี่ยเหลือ1โลพอครับ
ครับ
คือจะประหยัดลงครับพี่กบแล้วต้นจะไม่เป็นโรคลูก คนเคยใช้จะรู้นะไฟทอปธอร่าจะไม่ค่อยลงหนามจะเขียวลูกจะโตดีน้ำหนักดีครับรสชาติก็ดีครับ
ครับ
ก็มันต้องลองเองนะครับผมอยากให้เพื่อนๆครับ ผมย้ำอีกครั้งนะ ผมเนี่ยออกมาพูดเรื่องเก่าๆเดิมๆเนาะ คือสรุปนะครับเพื่อนๆผมใส่ปุ๋ยทางดินสูตร15 5 20ทั้งกระปีเลยครับ
ครับ
แล้วก็มี15 5 25ช่วงเป็นช่วงลูก80วันเนาะ แต่ใครจะใช้8 24 24จังหวะที่ เร่งดอกก็ใช้นะครับผมก็ไม่ได้ห้ามนะผมเอาแนวทางของผมมาใช้นะครับ
อืม
แต่ปีนี้ผมก็จะฝืนอีกปีนะแต่ตอนต้นปีผมบอกจะใช้8 24 ตอนนี้8
อืม
24ลูกละ 2,400 ผมไม่เอาแล้วครับ
มันแพงมากโอ้โฮ
ผมก็จะกลับมาใช้15 5 20เหมือนเดิม แล้วก็คืออย่างนี้นะทางดินผมใส่15 5 20ทุก25วันทุกครั้งที่มีการตักใบอ่อนผมจะใช้ยิบซ้ำผมใช้ทางดินแบบแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆแล้วโดโลไมต์ผมก็ตัดลูกเสร็จผมใส่โดโลไมต์ครั้งเดียวนอกนั้นก็ไม่ได้ใส่นะครับ
อืม อืม
pH ผมตอนนี้ประมาณ 5.3 นะครับ pH ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แล้วก็ทางใบผมจะใช้จุลธาตุอาหารพืช ยาวเลยครับมีแมลงใส่ยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วยมีเชื้อราใส่ยาเชื้อราเข้าไปด้วย
อืม
ช่วงสะสมอาหารผมก็จะใช้จุลธาตุอาหารพืช5 25 30หรือ6 32 32 6 30 30ผมใช้อยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลยทุเรียนก็สวยสมบูรณ์ไม่เป็นโรคเพื่อนๆมาดูได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ทุเรียนไม่จำเป็นนะครับว่าใส่เร่งดอก8 24 24ติดลูกเล็กใส่8 24เพื่อปั้นทรง พอเท่ากระป๋องนมใส่12 12 17บวก2พอลูกใหญ่ใส่15 5 25ทุเรียนไม่ได้ละเอียดอ่อนขนาดนี้เนาะมันต้องผ่านกระบวนการดูดเข้าไป
อืม ครับ
ปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานเปลี่ยนเป็นอาหารนะฮะมันใช้เวลาครับไอ้ 10วัน15วันเนี่ยไม่ได้ละเอียดขนาดนี้ไม่เหมือนคนเนาะ
ครับ
จะกินข้าวผัดเดี๋ยวจะกินน้ำอัดลมเดี๋ยวจะกิน นมเงี้ยมันได้มันเปลี่ยนได้แต่ต้นไม้ไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้ง่ายแบบนี้แล้วอีกอย่างผมอยากจะเน้นนะครับพี่กบ โพแทสเซียมสำคัญมากเลยนะครับเพื่อนๆดูคลิปผมแล้วดูคลิปช่องพี่กบแล้วกลับไปดูคลิปดร.สุมิตานะครับ
อืม
ดร.สุมิตาให้ความสำคัญกับโพแทสเซียม กับธาตุแคลเซียมนะครับเพื่อนๆลองจับดูนะครับเพื่อนๆ
อืม
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะ ไป ต่อล้อต่อเถียงในคนที่มาคอมเมนต์ผมนะ
โพแทสเซียมตัวหลังเนาะ
ตัวหลังฮะ
ตัวท้ายเลย
ตัวท้ายเลยครับแต่ต้อง balance กันนะครับพี่กบ
ครับ
บางคนไม่เข้าใจปีที่แล้วนะฮะดร.สุมิตาบอกว่าใช้สูตร15 5 35อันนี้เป็นปุ๋ยใส่อ้อยพี่กบ ปรากฏว่าต้นเน่าคือความหวานมันมากเกินแป้งและน้ำตาลมากเกินไป
อืม มากเกินไป
มันทำให้ต้นเน่าเนาะเอาแค่15 5 25พอแล้วครับ
อย่างสูงเลยนะอย่าเกิน 25
พอแล้วครับแค่นี้พอเกินนี้เดี๋ยวต้นเน่าครับ เพื่อนๆครับอย่าทำอะไรเกินไปเนาะมันบางทีมันก็มีปัญหาครับ
อืม อย่างแคลเซียมก็มีอยู่ในกำมะถันอยู่แล้ว
แกมเตียนเรามีในยิปซัมอยู่แล้วเนาะ
ในยิปซัมในยิปซัมอยู่แล้ว
มัน perfect แล้วครับพี่กบทำตามนี้พอเพื่อนๆลองทำตามผมดูสักร่อง
ครับ
สักล็อกน้ำหนึ่งเนาะแล้วเพื่อนๆจับให้ได้ครับว่ามันจริงอย่างผมพูดไหมนะฮะ แล้วเราจะลดต้นทุนได้เยอะครับเพื่อนๆไม่แตกต่างกับคนทำแบบเอาของดีๆแพงๆมาใช้เลยครับไม่แตกต่างแล้วทำด้วยความสลับซับซ้อนอ่ะไม่แตกต่างเลย
ครับ
ครับ
อืมครับขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยนะฮะก็วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยครับ
นะ ฮะ คือเป็นห่วงครับพี่กบฮะ
ก็ เพื่อนๆนะฮะก็ฝากนะครับติดตามนะดูย้อนคลิปเก่าๆด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าก็มีประมาณนี้นะก็มีเพิ่มเติม
ครับ ฮะ เนี่ยพี่กบดูนะ
อันนี้คือ
พอฟิวโทเรียมมันลงนะฟิวโทเรียมมันลงเนี่ยมันก็แตกไปพี่กบนะแตกไปนะ
ครับ ครับเนี่ยแตกใหม่เนี่ยแตกใหม่
ครับแตกใหม่นะฮะ
โอ
คือไม่ต้องกังวล้ครับใช้จุลธาตุอาหารพืช
ครับ
แล้วก็เชื้อราทางใบเนาะ <coughs> ทางดินก็ใช้ยิปซัม15 5 20คือมันงามสมบูรณ์พี่กบลงถ่ายทุกต้นฮะงามสมบูรณ์ทุกต้นฮะ ไม่มีเป็นโรคแม้แต่ต้นเดียว พอ pH ดีนะครับเพื่อนๆ pH ดีเราหว่านปุ๋ยไป หว่านปุ๋ยไปเนี่ยต้นไม้สามารถนำไปใช้ได้หมดไม่โดนตึงเนาะแต่ถ้า pH เราไม่ได้เป็นกรด ดินจะถูกตึง ดินจะตึงธาตุอาหารเราไว้ครับเพื่อนๆผมเป็นห่วงตรงนี้
เคยมีดูเห็นคอมเมนต์บางคนบอกว่ายิปซัมใส่ยิปซัมมากก็ไม่ดีอะไรเงี้ยมันเขาบอกว่าเป็นเรื่องของดินเรื่องอะไรทำให้ไอ้อย่างงี้มัน ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหมครับมีปัญหาไหมฮะ
อย่างที่ผมบอกกับพี่กบครับ
อืม
7 ปีเนาะช่วงแตกใบอ่อนผมใส่ต้นละครึ่งกิโล
ครับ
ยิปซัมเป็นปูนมันหนัก
ครับ
ครึ่งกิโลเนี่ยมันนิดเดียวประมาณนี้เองครับประมาณอุ้งมือเราเต็มๆเองคือผมไม่ได้ให้ใส่เยอะเป็นการเติมฮะ
อ๋อ อ๋อ อืม เติม
แต่คนที่ใส่เยอะจริงครับของเยอะไม่ว่าอะไรพี่กบว่าอะไรดีมั่ง
อืม
พารากินแก้ปวดหัว
ใช่
กินมากก็ไม่ดีกิน6 เม็ด10 เม็ดก็ไม่ดีเหมือนกัน
ต้องเหมาะสม
ต้องเหมาะสมไฟฟ้าเนี่ย ทำเครื่องซักผ้าได้เปิดแอร์ได้หุงข้าวได้เนาะ
อืม
แต่ถ้าเราเอานิ้วไปจิ้มมันอ่ะมันก็ดูดเราก็ตาย
มากเกินไปก็
เราต้องรู้ครับ
ใช่
การรู้เนี่ยถ้าไม่มั่นใจเพื่อนๆไม่มั่นใจโทรมาถามพี่กบโทรมาถามผมได้ครับ
อืม
หรือว่าดูในคลิปดร.สิมิตาก็ได้เหมือนกัน และช่องของพี่กบก็แนะนำเรื่องยิปซัมละเอียดอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
แต่อย่างของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกใบไม้พวกเศษอะไรต่างๆอยู่เนี่ยมันอยู่อยู่แล้วนะมันก็มันช่วยกันอยู่แล้วนะพวก
แต่เราก็ไม่ได้ใส่เยอะด้วยครับพี่กบไม่ได้ใส่เยอะฮะ
เราก็ไม่ได้ใส่เยอะด้วย
แล้วก็คำว่าเยอะของเพื่อนๆที่ว่ามามีปัญหาเนี่ย
อืม
น่าจะใส่ต้นละ4 กิโลขึ้นไปอันนี้มีปัญหาแน่นอน
อ๋อคือไม่รู้เกณฑ์ในการใช้
ด้วยพี่กบจำได้ไหมดร.
ครับ ครับ
สุมิตาบอกไว้ว่าธาตุ
อืม
แมกนีเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแคลเซียม มัน toxic กันเองมันบล็อกกันเอง
ใช่
มากเกินไปจะบล็อกกันเอง
อืม
แล้วพี่กบจำได้ไหมครับว่าในยิปซัมเรามีธาตุแมกนีเซียม 2% กำมะถัน15แคลเซียม 30
อืม
ถ้าเรามีการใส่15 5 20อยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
มันมีโพแทสเซียมสูง
ครับ
แล้วเราใส่ยิปซัมไปมากต้นละ4โล5โลเนี่ยมัน toxic กันอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
คืออะไรที่มันเป็นเสี้ยมเสี้ยมอยู่อะเสี
โพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม
เออ เออพวกเสี้ยมเสี้ยมอยู่นะอย่าให้มันนั่นกัน
อย่าให้มันมากไปฮะมันจะ toxic กันบล็อกกันเองนะ
ครับ อืมถ้าเท่าเท่ากันเนี่ยมันบล็อกกันเลย
ใช่ครับมันต้องมีองค์ความรู้ตรงนี้นิดนึงเนาะ
อืม ใช่
ถ้าไม่เข้าใจจริงๆโทรถามช่องเราได้ครับเรายินดีบอกแนะนำโดยละเอียด
ครับ อ่าโอเคเลย
นะ แต่เพื่อนๆจำไว้ก่อนเลยนะ แมกนีเซียมโพแทสเซียมแคลเซียมมันบล็อกกันเองอย่าตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปไม่
อืม อ่า
balance เมื่อไหร่บล็อกกันเมื่อนั้นฮะ
บางคน ก็ใช้หลักการจำนะฮะสังเกตก็คือไอ้เสี้ยมเสี้ยมนะ
ครับ ครับ
ก็อย่าให้มันบล็อกกันอย่าให้มันนั่นกันเกินไปก็ขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยวันนี้มี
ใช่ ช่วงท้ายเนาะผมฝากถึงร้านสุนิสาการเกษตรหรือร้านคุณปืนอีกครั้งนะฮะ
ช่วงท้าย
ไปวันที่11เนาะพี่กบเนาะ
11กันยาครับ11กันยาที่จะถึงนี้ครับ
ผมจะมีตัวเร่งใบแก่ไปฝากเนาะเร่งใบแก่เนี่ยคือข้อดีมี2ประโยชน์นะ
ครับ
ถ้าเราโฉบสารไปแล้วฝนมาปลายปีเยอะทุเรียนเราโฉบสารแล้วใบทะลุมีใบอ่อนเอายาเร่งใบแก่ของเราเนี่ยไปฉีดได้เลย จะทำให้ใบไม่ออกฮะแล้วดอกจะออกดี
ครับ
มันช่วยในการออกดอกช่วยในการเร่งใบแก่
อืม
อีกจังหวะหนึ่งน่าใช้คือจังหวะที่ว่าลูกประมาณไข่ไก่แตกใบอ่อนใช้
ครับ
เร่งใบแก่ตัวเนี้ยฉีดแล้วใบมันจะดำเร็ว ไม่ได้หมายความว่าทำให้ใบแก่นะหมายความว่าใบช่วยเหลือตัวเองได้ลูกไม่ร่วงไม่มีผลกระทบต่อลูกไม่มีปนสารแพคโคฮะ
ครับ
จะมีไปแจกในวันงานนะครับสำหรับคนที่มาเนาะจะมีแจกในวันงาน
โอ้ ครับผม
โดยคุณปืนเป็นคนแจกนะครับผมเอาสำหรับเพื่อนเราเนาะลองไปใช้ดูครับลองเอาไปใช้ดูเราอยากจะให้ลองใช้
ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ location ของร้านสุนิสาไว้ใต้ลิงก์นี้ด้วย
ได้พี่กบครับ
ครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการให้ผมกับพี่กบ
โอเค
พูดเรื่องอะไรเนาะก็แนะนำเข้ามานะครับสำหรับทุเรียนเล็ก <coughs> ที่ผมกับพี่กบยังไม่ยอมทำคือ
ครับ
มันในหลายๆช่องทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วผมก็ไม่มีอะไร จะมันไม่มีเทคนิคอะไรทุเรียนเล็กเนาะ
ครับ
ก็เพียงแต่ว่า รดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลมีแมลงลงรักษาแมลงหญ้าอย่าให้รกแค่นั้นเองครับ
อืม อืมแค่นั้นเอง
มันง่ายครับผมก็เลยไม่ได้มีได้ทำคลิปฮะ
ครับ ก็เอาแก่นมันเลยเอาหัวใจเลยคนที่กำลังอยากจะออกผลออกลูกตอนนี้เอาไง
ครับ ครับครับฮะ
ครับก็ขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยครับขอบคุณผู้ชมมากๆเลยฮะฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับประมาณนี้ ครับ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆครับ